สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพนะครับโดยช่องที่เราจะพาคุณไปสปอยถึงเรื่องราวของหนังและซีรีส์ที่คุณชื่นชอบ โดยในวันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปพบกับภาพยนตร์หนังแอคชั่นสุดระทึกขวัญที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและการหักมุมอย่างเรื่อง Flight Risk โดยในตัวหนังครับเป็นเรื่องราวของเที่ยวบินมรณะที่เริ่มต้นจากภารกิจคุ้มกันพยานของเจ้าหน้าที่มาแชลแต่กลับกลายเป็นเกมเอาชีวิตตัวรอดกลางเวหา เตรียมตัวกันให้พร้อมเพราะนี่คือหนังที่เต็มไปด้วยความลุ้นระทึกและความจริงที่อาจคาดไม่ถึง ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมสปอยหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับกับ Flight Risk โดยในเรื่องราวของหนังครับได้เริ่มต้นขึ้นที่阿拉สกาวินสตันครับชายหนุ่มที่ซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมกลางป่าเนี่ยได้ถูกเจ้าหน้าที่ FBI บุกเข้าจับกุมเขาถูกส่งตัวให้กับเมเดลินเฮริสครับรองเจ้าหน้าที่มาแชลเพราะเขาเนี่ยมีส่วนเอี่ยวและเกี่ยวข้องกับแก๊งมาเฟียโมรติ เพื่อเอาตัวรอดครับวินสตันยื่นข้อเสนอว่าจะให้การเป็นพยานปรักปรำโมรติแลกกับอิสรภาพเมเดลินก็ลังเลอยู่พักหนึ่งครับแต่สุดท้ายก็ตกลง เธอได้รับหน้าที่ให้พาตัววินสตันเนี่ยไปที่ซีแอตเทิลเพื่อให้ปากคำ โดยทั้งสองครับได้ขึ้นเครื่องบินเล็กซึ่งมีเดวิดบูธเป็นนักบินในระหว่างที่เครื่องทะยานขึ้นฟ้านั้นเมเดลินได้สังเกตเห็นรอยขีดข่วนบนหัวของนักบิน แต่เขาก็ทำเหมือนไม่มีอะไรน่าห่วง ในขณะเดียวกันครับวินสตันก้มลงไปมองพื้น และพบกับเอกสารรูปถ่ายของเดวิดบูธตัวจริง นั่นทำให้เขารู้ว่านักบินที่พวกเขาไว้วางใจนั้นไม่ใช่ตัวจริงอีกต่อไป โดยตัวเขานั้นเองครับได้พยายามเตือนเมเดลิน แต่เธอกลับคิดว่าเขากำลังพยายามหาทางหลบหนี โดยนักบินครับได้ยื่นถุงอ้วกให้กับวินสตัน แต่จังหวะนั้นเองครับเมเดลินสังเกตเห็นบาดแผลที่มีเลือดซึมอยู่ที่แขนของเขา เธอจึงเริ่มสงสัยมากขึ้นและถามออกไปว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังจะไปที่ซีแอตเทิลทั้งที่เราไม่เคยบอกจุดหมายมาก่อนคำถามนี้ครับทำให้นักบินเริ่มรู้ตัวว่าเขากำลังจะถูกจับได้ แล้วเขาก็เผยความจริงออกมาว่า แต่ที่จริงแล้วนั้นเขาไม่ใช่นักบินครับ แต่เป็นนักฆ่าที่โมรตินั้นส่งมา เพื่อเก็บวินสตันโดยไม่ต้องลงมือฆ่าเอง เขาวางแผนจะปล่อยทั้งสองไว้กลางถิ่นทุรกันดารให้สัตว์ป่าจัดการพวกเขาแทน เมเดลินเมื่อได้ยินดังนั้นครับก็รีบจู่โจมแต่กลับพลาดท่าโดนต่อยจนสลบไป ตัววินสตันเองครับพยายามจะถ่วงเวลานักฆ่าด้วยการพูดถึงเรื่องข้อตกลงระหว่างเขากับโมรติ ในขณะที่เมเดลินเนี่ยเริ่มได้สติ เธอก็คว้าปืนช็อตไฟฟ้าครับเตรียมพร้อมเอาไว้ในรอจังหวะให้นักฆ่าหันหลัง
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
แล้วก็ช็อตเขาจนสลบและจับมัดไว้แน่น หลังจากนั้นครับเธอก็รีบปลดโซ่ให้กับวินสตันเพื่อให้เขามาช่วยคุมสถานการณ์ แต่ปัญหานี้ยังไม่จบครับ เพราะเครื่องบินเนี่ยกำลังจะดิ่งลงพื้น เมเดลินเนี่ยก็รีบควบคุมพวงมาลัยเพราะพยายามหาเครื่องขึ้นให้ได้ก่อน โดยในขณะเดียวกันนั้นครับวินสตันก็ได้รับรู้ถึงเรื่องที่เขาทำให้ช็อก นั่นคือนักฆ่าคนนี้เนี่ยได้ข้อมูลของเขากับแม่มา เพื่อใช้เป็นเครื่องมือข่มขู่และบังคับให้เขานั้นร่วมมือ เมเดลินครับพยายามขอความช่วยเหลือ เธอติดต่อแคโรไลน์เวนเซนส์ครับรองเจ้าหน้าที่อีกคนเพื่อแจ้งว่าภารกิจนี้เนี่ยได้ถูกแทรกแซงและอาจมีสายลับของโมรติแฝงอยู่ในกรม แคโรไลน์ครับเริ่มสืบสวนในขณะเดียวกันนั้นเมเดลินก็ได้รับความช่วยเหลือจากฮาซานนักบินอีกคนครับที่ช่วยนำทางเครื่องบินผ่านวิทยุเพื่อให้เธอนั้นพามันไปลงจอดที่แองเคอเรจแล้วเธอก็ได้รับรู้ความจริงอันแสนจะสุดช็อกเดวิดบูธตัวจริงนั้นถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมไปแล้วนักฆ่าฟื้นขึ้นมาอีกครั้งและคราวนี้ครับเขาไม่ได้พยายามหนีหรือสู้กลับแต่กลับพูดยั่วโมโหเมเดลินแทนคำพูดของเขานั้นครับทำให้เมเดลินเหมือนถูกตอกย้ำบาดแผลในใจของเธอ เธอเดือดจัดและกระหน่ำชกจนนักฆ่าสลบไปอีกครั้งวินสตันครับเมื่อเห็นเหตุการณ์แบบนั้นจึงถามเธอว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมเดลินครับจึงตัดสินใจเล่าเรื่องในอดีตของเธอที่พยายามจะอยากลืมโดยย้อนกลับไปที่เม็กซิโกครับเมเดลินเนี่ยเคยได้รับหน้าที่ให้ดูแลมาเรียหญิงสาวที่แฟนหนุ่มมีเอี่ยวกับแก๊งค้ายาครับวันหนึ่งเนี่ยมาเรียขอเข้าไปอาบน้ำคนเดียวเมเดลินก็ลังเลครับแต่สุดท้ายก็ยอมทั้งที่มันผิดกฎแล้วฝันร้ายก็เกิดขึ้นครับมือปืนของแก๊งค้ายาเนี่ยได้ปาระเบิดโมโลทอฟเข้ามาทางหน้าต่างมาเรียถูกใส่กุญแจมือไว้กับอ่างเธอพยายามดิ้นรนสุดชีวิตแต่เมเดลินเนี่ยช่วยเธอไว้ไม่ทันเปลวไฟเผาร่างของมาเรียทั้งเป็นในเหตุการณ์นั้นเองครับทำให้เมเดลินนั้นถูกลดขั้นกลายเป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะเอกสารและเธอก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดโดยหลังจากเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับวินสตันฟังครับเธอได้รับการติดต่อจากเคโรไลอีกครั้งเคโรไลบอกว่ามีทีมรอช่วยเหลือเธอที่แองเคอเรจแล้วแทนที่เมเดลินจะโล่งใจแต่เธอกลับเริ่มสงสัยบางอย่างเคโรไลอาจเป็นหนอนบ่อนไส้ก็ได้และเธอก็ไม่รอช้าครับรีบติดต่อรองผู้อำนวยการเพื่อแจ้งสถานการณ์และสั่งให้ตามจับแคโรไลในทันทีในขณะที่เมเดลินและวินสตันบินอยู่เหนือน่านฟ้านั้นพวกเขาก็พบกับซากเรืออับปางบนชายฝั่งซึ่งเป็นจุดสังเกตสำคัญครับเมเดลินรีบแจ้งให้ฮาซานรู้ข้อมูลนี้ครับช่วยให้ฮาซานเนี่ยจับสัญญาณเรดาร์ของพวกเขาได้ทำให้สามารถนำทางเมเดลินได้อย่างแม่นยำเครื่องบินครับได้มุ่งหน้าเข้าหาภูเขาเมเดลินจึงดันเครื่องบังคับสุดแรงเพื่อหลบและเครื่องบินก็ทะลุกองหิมะมหึมาก่อนที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปอีกครั้งโดยในขณะเหตุการณ์เดียวกันนี้เองครับมีดของนักฆ่าก็หลุดออกจากซองและไหลลงมาตามแรงโน้มถ่วงเขาคว้ามันเอาไว้พอดีก่อนที่จะรีบใช้มันตัดเชือกที่มัดตัวเองออกไม่นานครับกุญแจมือของเขาก็ถูกปลดนักฆ่าก็คว้าหมวกแว่นของเมเดลินก่อนที่จะพุ่งเข้าไปแทงวินสตัน2ครั้งอย่างไม่ลังเลเลือดของวินสตันไหลนองพื้นจนเขาทรุดลงไปในทันทีนักฆ่าไม่หยุดแค่นั้นครับเขากระโจนไปบีบคอเมเดลินและหวังจะฆ่าเธอให้ได้แต่ในช่วงเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั้นวินสตันก็กัดฟันดึงมีดออกจากตัวเองแล้วใช้มันตัดสายเข็มขัดที่นักฆ่าใช้รัดคอเมเดลินอยู่เมเดลินจึงไม่รอช้าครับรีบคว้าปืน flare เนี่ยยิงเข้ากลางหน้าอกของนักฆ่าเปลวไฟจากกระสุน flare ครับเผาเสื้อของเขาจนไหม้นักฆ่ากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนที่เขาจะตั้งตัวได้เมเดลินก็หยิบถังดับเพลิงครับและฟาดเข้าไปเต็มแรงที่ศีรษะหลังจากนั้นครับเมเดลินก็รีบปฐมพยาบาลวินสตันแต่เลือดของเขาไหลไม่หยุดและอาจจะเริ่มอาการทรุดลงเธอพยายามติดต่อฮาซานเพื่อขอเส้นทางที่เร็วที่สุดที่ไปยังแองเคอเรจแม้ว่าจะเร่งการเดินทางครับทำให้เชื้อเพลิงหมดเร็วขึ้นก็ตามเมเดลินก็ไม่สนใจครับเพราะสิ่งเดียวที่สำคัญในตอนนี้ก็คือวินสตันต้องรอดในขณะที่วินสตันนั้นอ่อนแอลงครับเขาเริ่มพูดถึงเรื่องอดีตและความผิดที่เขาเคยก่อเอาไว้ คำพูดของเขานั้นทำให้เมเดลินฉุกคิดถึงเรื่องบางอย่าง โดยหลังจากที่เมเดลินได้ฟังเรื่องที่วินสตันเล่าความจริงก็กระจ่างขึ้นเมื่อโคริชคือสายลับตัวจริงที่ขายข้อมูลให้กับโมรติ เมเดลินจึงรีบติดต่อแคโรไลน์ครับเพื่อเตือนให้รู้ตัว แต่ทุกอย่างอาจสายเกินไปแล้ว เธอนั้นครับได้บังคับเครื่องบินลงเข้าสู่เส้นทางลงจอดพร้อมกับพยายามโทรหาแคโรไลน์อีกครั้ง แต่เสียงที่ตอบกลับมานั้นไม่ใช่แคโรไลน์ครับแต่เป็นโคริชแชนเขาบอกเมเดลินว่าแคโรไลน์ประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิต ซึ่งดูเหมือนจะเป็นฝีมือของพวกโมรติ เมรินโกรธจัดและตะโกนใส่โคริชว่า เธอรู้แล้วว่าเขาคือคนทรยศ และเธอจะเปิดโปงความจริงทั้งหมดต่อมาครับเครื่องบินขับไล่2ลำบินประกบเครื่องบินของเมเดลินเพื่อป้องกันอันตรายต่อพลเรือน ในขณะเดียวกันนั้นครับเมเดลินพยายามติดต่อฮาซานเพื่อขอความช่วยเหลืออีกครั้ง แต่มือสังหารครับกลับตื่นขึ้นมาและพยายามโจมตีเธอ เมเดลินไม่รอช้าครับยิงสวนกลับไป2นัด ในตอนนี้เองครับเชื้อเพลิงก็ใกล้หมดฮาซานก็พยายามนำเส้นทางให้เธอลงจอดได้อย่างปลอดภัยวินสตันเริ่มหมดสติลงครับตำรวจและหน่วยแพทย์เนี่ยที่รออยู่จุดลงจอดนั้นเมรินพยายามนำเครื่องลงให้ดีที่สุด ประตูเครื่องบินเปิดออกครับพร้อมกับร่างของมือสังหารที่กระเด็นตกลงไปบนรันเวย์ก่อนจะถูกรถบรรทุกพุ่งเข้าชนครับเครื่องบินหยุดนิ่งวินสตันรู้สึกตัวอีกครั้งหน่วยแพทย์ก็รีบเข้ามาช่วยเหลือในขณะที่เมรินครับก็ได้พบกับฮาซานเป็นครั้งแรกเธอกลับสังเกตเห็นชายคนหนึ่งครับคือลูกน้องของโมรติกำลังขึ้นรถพยาบาลไปกับวินสตันเมเดรินก็ไม่รอช้าครับรีบพุ่งเข้าไปและทันเห็นมือสังหารเนี่ยกำลังพยายามจะจัดการกับวินสตันเธอจึงชักปืนออกมาและยิงขึ้นทันทีก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์ของมือสังหารขึ้นมาแล้วติดต่อโคริชเพื่อบอกให้รู้ว่าเกมของเขานั้นจบลงแล้ว และนี่ครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Flight Risk หนังแอคชั่นระทึกขวัญที่เต็มไปด้วยการหักมุมฉากแอคชั่นที่เข้มข้นและความตื่นเต้นแบบแทบจะหยุดหายใจ ถ้าคุณชอบสปอยเรื่องนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสปอยอย่างเทพของเรา เพื่อไม่ให้พลาดสปอยหนังและซีรีส์สุดมันในครั้งต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ